แกล้งเป็นเด็กแว้นหนึ่งวัน
แกล้งเป็นเด็กแว้นหนึ่งวัน
เนี่ยแว้นแม่งอยู่ในบ้านเนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยวมึงเป็นสกอย
เฮ้ยอย่าเรียกสกอยเลย
เอาเรียกว่าอะไร
วีรสตรีนักซัน
ให้ตัวเองวันนี้เราจะไปแว้นกันเนี่ย
อ่ะ
ตัวเองอยากได้มุกสักมุกหนึ่งอ่ะ
โหช่วงนี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้หวยจะออก
อ่าฮะ
ความรักของผู้ชายนะก็เปรียบเหมือนการเล่นหวยโอ้ยทำไมรวยก็แค่อมแค่นั้นเอง
เออดีนะไอ้เหี้ยมีมีลิเกมาให้ดูด้วย
ทำไม เฮ้ยอย่าว่าไปได้เกย์เขาเรียกว่าวีรบุรุษนักบิดด้วย
วีรสตรีนักซัน
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าเฟรม เก้าสิบ องศากันอีกแล้วนะครับทุกคนสำหรับในวันนี้นะครับทุกคนทุกคนอาจจะแบบว่ารอการแบบว่าพี่ครับช่วงนี้พี่ขับรถรถพี่มีปัญหาบ่อยมากเลยผมก็เลยกะว่าวันนี้จะมาทำคลิปแกล้งไว้ทุกคนจะมาทำคลิปแกล้งไว้ทุกคนเออ ไอเกมเฮ้ยไอเกมมาว่ะเฮ้ยมึงอะไรเนี่ยเหมือนรู้รู้ดูดูดิ
แป้งอยู่ไหนคะ
วันนี้รู้เหรอว่าจะทำคลิปอะไรอ่ะ
ทำหนึ่งเดี๋ยวไม่สวยโบ๊ะแป้งก่อน
อะไร เดี๋ยวไม่สวยอะไร
เอ้าเชี่ยผิดคนต้องโบ๊ะตัวเองนี่หว่า
โอเคสำหรับในวันนี้นะครับผมก็คือผมเนี่ยจะร่วมมือกับเกมนะครับผมแกล้งเป็นเด็กแว้นหนึ่งวัน
แกล้งเป็นเด็กแว้นหนึ่งวัน
แต่ว่าเด็กแว้นเนี่ยคือเราไม่ได้แบบว่าไปแว้นอะไรนะเนี่ยแว้นแม่งอยู่ในบ้านเนี่ย
เฮ้ย
แพ้รู้จักเด็กแว้นไหม
เด็กแว้นอะไรแว้นอยู่ในบ้าน
แว้น แว้นอยู่ในบ้านไงเดี๋ยวมึงเป็นสกอย
เฮ้ยอย่าเรียกสกอยเลย
เอาเรียกว่าอะไร
วีรสตรีนักซัน
ไหนมีอะไรบ่งบอกว่ามันเป็นวีรสตรี
มีนม
เย็ดเก้
ใหญ่กว่าผู้หญิงอีก
อ่า
เม
อะไร
ลืมแท็บอะ
ลืมแป๊บอะ
เฮ้ยได้ข่าวว่ามันมีอีกอย่างหนึ่งทุกคนดูนี่ครับ รอยท่อบาด
เขาบอกว่าต้องมีแต่จริงๆอะแค่นี้พอ
ต้อง เหรออันนี้มึงก็
โอ้ยปล่อยเถอะปล่อยเถอะ
เอาง่ายๆเลยเดี๋ยววันนี้เราจะมาล้างแค้นพี่แบงค์กันคือพี่แบงค์เนี่ยชอบแกล้งเราวันนั้นอะแกล้งเราแรงๆมากกว่าคืออะไรนะแกล้งถอดนกกระจอก
เออ แตกเลย
เออแต่แม่งแรงเยอะมากนะตัวไม่ใหญ่แต่แรงเยอะนะครับดึงทีดึงปุ๊บหักปุ๊บหักหักทุกคันผมบอกให้
เย็บ อืม กระจอก กระจุยเลย
กูมีอุปกรณ์ให้มึงในเกมนี่เลยสายแว่น
ตุ๊ดยังไงวะ
อ้าย
แค่นี้นะตุ๊ดละ
เฮ้ยแต่ว่าปากต้องแดงหน่อยเว้ยจืบจืบนะ
สาบานว่าทาลิเป็น
มึงรู้จักไอ้นี่วะไอ้อุทัยเทวีอ่ะ
อะไรล่ะ
อุทัยเทวีอะ
ใช่ไหมใช่ไหมที่เราต้องแบบสกอยต้องเป็นสกอยเป็นเด็กแว้นต้อง
ใช่เหรอใช่เหรอ อุทัยเทวีมันละครไหมเหรอ
มึงเขาเรียกว่าอะไร
น้ำยาอุทั
เออน้ำยา
เออ
ยมั่ว
อุทัย
อุทัย
<laughs> เหมือนกันแหละไอ้เหี้ย
ไอ้มือ
เฮ้ย
ผู้ชายอ่ะเขาต้องวาดเนี่ยสัญลักษณ์ตรงกล้ามว่าแบบมีรอยบากโอ้ผ่านศึกมาเนี่ย
อืม โอ้ยเด็กแว้นไอ้เหี้ย
เนี่ยเนี่ยหลับตาตาอันนี้แบบบาดผ่านตาโอ้โห ยัดแค่
อืม เราหลุดดักเย็นเลยไอ้เหี้ยเลย
แบบล้มล้มมาล้มมา
ไอ้สัตว์มา กูว่าเราเข้าไปแกล้งดีกว่าตอนนี้คือเขาน่าจะทำงานอยู่ไว้ทุกคน
เออ
ขวยอยากจะออกมาหล่อๆไว้สัสไปเว้ยเราไปหาแกดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ร้านนี้ใครใครข่าววะ
แรงรถคันนี้กี่บาทเนี่ย
รถพี่มันประมาณสามสี่แสนนะครับเฮ้ย
ไม่ต้องมันถูกจังอ่ะ
รถพี่มันอะไรหมดแล้ว
เอาที
ใจเย็นเดี๋ยวพี่เข้าเกียร์ก่อน
หน้าไปโดนเหี้ยอะไรมาเนี่ย
เขาแบบว่าต้องผ่านศึกมาเยอะนะพี่ชาย
รู้จักเหรอวะ
ไม่รู้จักหรอก
นักบิดอ่ะ
ไหนไหนไหนขามีแผลหรือเปล่าพวกมึงอ่ะส
เฮ้ย
เฮ้ย
กอยอ่ะ
โชว์ขาไปดินี่
โอ้โหโดนท่อไอเสียด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ย
แว่นกู
ห้าพันเลย
รู้จักไหมเป็นรุ่นนักบิดอ่ะ
ไม่รู้จักหรอก
อ๋อหน้าแหกมาอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่ใช่ผ่านมาแล้ว
เออ แหกเลย
ผ่านแบบหินมาเยอะ
เออเขาเรียกว่ารีวิวและบรรลุนักบิดไม่ได้จะเล่น
วีรสตรีนักซ้อน
ให้ตัวเองวันนี้
จ๋า
เราจะไปแว้นกันเนี่ย
เอา
ตัวเองอยากได้มุกสักมุกหนึ่งอ่ะ
โอ้ยช่วงนี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้หวยจะออก
อ่าฮะ
ความรักของผู้ชายนะก็เปรียบเหมือนการเล่นหวยโอ้ยทำไมรวยก็แค่อมแค่นั้นเอง เป็นไรเนี่ยแรง
ตัวเองตัวเองเล่นมุกอะไรเนี่ย
เป็นไร เอ้ามุกเสี่ยวไม่รู้จักไง
มุกเดียว
เออดีนะไอ้เหี้ยมีมีลิเกมาให้ดูด้วย
ทำไม เฮ้ยอย่าว่าไปได้เกย์เขาเรียกว่าวีรบุรุษนักบิดด้วย
วีรสตรีนักซ้อน
ว่าไงนะน้องสาว ทำไมน้องสาวน่ารักอย่างนี้เนี่ย โอ้ยน่ารักอ่ะ
จะไปเอาทำไมลูกสาวอยู่นี่ไง
ตัวเอง คนนี้น่ารักอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น้องสาวเป็นแฟนยังครับ
ยังไม่มีค่ะ
ใช่เหรอ
สมัครอยู่แล้ว
สมัครอยู่โอ้ยเราขอจีบเป็นแฟนได้ไหมอ่ะ
ได้สิแต่ว่าขออนุญาตขอก่อนนะ
เอ้ยเธอเป็นไรเนี่ย
เอายูเป็นของไอ
ไอเป็นของยู
ใช่
แล้วนั่นล่ะ
นั่นใคร
สาวน้องสาวเจ็บหน่อยไม่ได้เหรอ
เจ็บเหรอจีบหน่อยเหรอนั่นมีลูกติดด้วยจะเอาเหรอ
เออ เฮ้ย เอา
เอาไปทำอะไร
ตามไปหมดเลยตอนเนี้ย
เฮ้ยจะเอาไปทำอะไรเยอะแยะแค่คนเดียวก็ยังไม่พอละ
ไปละไอ้เหี้ยแม่
คนนี้ใครอ่ะอ้วนอ้วนจูนเนอร์เปล่า
เฮ้ย เออว่านอยากเจอมอไซค์ว่ะ
เฮ้ย
ไปไหนอ่ะ
โอ้ยอย่าเข้า
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหยียบยังไม่ได้เหยียบใส่ความอ่ะ
เอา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 เท้ามาขวางทำไมเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ย
โอ้โหอย่าเท้ากูนี่
จะจะเรียกค่าเสียหายใช่ไหม
เรียกเลยนี่เนี่ยเนี่ย
เออ เรียกเท่าไหร่เรียกเท่าไหร่
เรียกอะไร
ห้าพัน
เฮ้ย
หลงของกู
มีไหม
เฮ้ย
มีไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
เกาเหรอ เกาเหรอ
เอาสู้มา
เฮ้ยไอ้ไหน
เอา
เธอเป็นอะไรเนี่ย
สู้เขาสิอย่าไปยอม
มันจะบ้วนน้ำใส่เนี่ย
เอาไม่ต้องสู้ไม่ต้องกลัวไปต่อ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไอ้เหี้ยเอ้ย
ไปไปไกลเลยไปแว้นแถวนู้นเลยไป
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาไปปวดกันดีกว่ามา เฮ้ยเฮ้ยเออทำไรอะพี่ อยากได้รถแรงๆแถวนี้มีปะ
ไม่มี
มีอีกไหม
ไม่มี
ใช่เหรอ
มึงแปรงฟันมามั่งไหมเนี่ย
เอาเอา
เฮ้ยง่วงเหรอ
ง่วงง่วง
อ่ะง่วงนอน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 โอ้
โอ้
ย
ย
โอ้ยหล่อเล่นมั่งนะเนี่ยตรงเนี้ย
โอ้ตัวเอง
โอ้ยรำคาญว่ะไอ้เหี้ยถ่ายคลิปอยู่นั่นแหละ
อ๋อ
อ้าว
อ๋อ
อ้าวเดี๋ยวแว่นหักอ้าวแว่น
โอ๊ยโห กินอะไรอ่ะ
กูตดกูตด
โอ้ยโอ้ย
ถ้ามึงยังมากวนกูอีกกูจะไม่ทำรถให้พวกมึงแล้ว
เราก็เป็นสกอยมาติกันแล้วมาเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ เราไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยเลย เออ
เฮ้ยไปเอาของมาให้กูดิ
เฮ้ย
เอาไว้หรอ
อะไร แปลงขัด
แปรงขัดไป
แปลงขัน
ไปน้องสาวไปเอาแปรงขัดดีกว่า
สบาย
ไปไปไปเฮ้ยหยิบแปรงหยิบแปรงให้มาดิ เอาไหน
เอ๊ะ
โอ้ยเหี้ยน้ำเต็มเลยเฮ้ย มาเล่นน้ำมาแล้ว เธอ
ไปทิ้งกันอย่างนี้ก็ไม่บอก
เธอเป็นอะไรเนี่ย หัวทอง
หัวทอง
พี่ชายแปลงมาแล้วพี่
จะได้ฟันไม่เหลือง
โอ้ยเธอพูดกับพี่ชายเราได้ยังไงอย่างเงี้ยเนี่ย
เอาเอาฟันเป็นสีอะไร
ฟันเป็นสีเหลือง
มึงทุบเลยไหมรถคันนี้
ไอ้ชายรถรถรถมันแรง
เฮ้ยเฮ้ย อย่าไปกลัว
ไปทับมันทำไม
เธอเธออย่าไปกลัวรถคันนี้มัน
ทำไม
รถคันนี้คือบอกเลยไม่ต้องทำอะไรกันแรงแล้ว
อ้า
เออนี่เอาคันนี้ดีกว่าเราไปป่วนสาวๆดีกว่าว่ะ
ไหน
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ดอกเกตอีดาเกตดูดูนี่นี่นี่เขาเขาก็มีอันนี้ก็มีแล้วก็ใช่
เย็ด ไอ้นี่มัน
ตาสกอย
พิตตี้ทับแปะเหรอ
อะไรของพวกมึงเนี่ย
วันนี้กูเป็นวีรบุรุษนักบิดเว้ย
แล้วนี่อะไรอ่ะ
คุณสตรีนะคะ
เออ
น่าเกลียดมากพวกมึงอ่ะอะไรของพวกมึงเนี่ยเอามาทำไม
มาซ้อนป่านี่มา
ไม่
ซ้อนทำไม
เฮ้ย
แค่พวกมึงนั่งกันสองคนแม่งรถก็จะพังอยู่ละ
อีกนะ
เฮ้ยเปลี่ยนใจมาซ้อนได้ทันนะเว้ย
ไม่
เปลี่ยนใจอะไรฮะเขาคนเดียวแน่
อะไรวะ
ซ้อนว่าไงผัดกันซ้อนไง
ผัดกันซ้อน
เออเธอถ้าเธอรักเราเธอมานั่งข้างหน้าดีกว่ามา
โอ้ตายรถตาย
โอ้
มันขึ้นยังไงเนี่ย
เธอขึ้นมาเลย
รถคันนี้มัน
ขึ้นมาเลยโอ้ย
มันขึ้นยังไงเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
เอา
เธอจะทำอะไรเรา
ก็จะขึ้นรถไง
ขึ้นมา
ใส่พวกมึงแม่งโคตรควายเลยวะ
มาเนี่ยเธอนั่งดีๆเลย
หาย
เธอนั่งดีๆนะ
มันจะตายไหมเกมแม่งมึงทรงมึงยิ่งได้อยู่แล้วแม่งทำแบบนี้ไม่ใช่เลยวะ
ได้อะไร
เธอ
ไม่ใช่เลย
อีดอกเกตอย่าง
เธอเธอเธอเอางี้ถ้าเธอรักเราเนี่ย
จะมาเด้าตูดทำไมเนี่ยฮะ
เราก็จะอยู่ติดๆไง
มึงยกล้อดิ มึงยกล้อดิ
อ่ะละละละไม่ขึ้นเลยยังไม่ขึ้นเลยแต่เลย
ไม่ขึ้นหรอกห่วงก็เยอะว่าไง
เธอ เอาผู้ชายสองคนเมื่อกี้เธอชอบคนไหน
ผู้ชายสองคนนั้นหรอ
เออ
ชอบนู่นเลยอ้วนจูเนอร์
โอ้จูเนอร์อ่ะเออไปหาจูเนอร์เลย
วันจุน
เขาจะจูนรถเราแรงๆไปรถยก
เฮ้ยละ
วันจุนเรื่องอะไร
ล้อ
พี่ชายเด็กผมชอบพี่ว่ะ
จะถีบมึงไปนี่เลยไป
ผมจะชอบ
ไปเลยไปมึงจะทำงานอะไรกันเนี่ยของพวกมึงเนี่ย
เออ เฮ้ยไม่ชอบเหรอ
โอ้ย
เฮ้ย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 
ผู้ชาย
お前はもう死んでいる。何？
มึงจบได้ยัง
โอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมเราก็ไปแกล้งพวกพี่ๆแล้วคือแบบว่าเหมือนวันนี้มันแบบแปลกๆเนาะมันไม่เป็นตัวเราเองอะกะว่าจะแกล้งป่วนคือตั้งใจแบบว่าให้พี่เขาใช้เราแล้วเราจะขับมอเตอร์ไซค์ป่วนโลกแต่ว่าวันนี้มันแบบ
แม่งเป็นการก่อความวุ่นวายมากกว่า
<laughs> มัน เออแต่ว่าเป็นพี่แบงค์ไม่โมโหเลยว่ะ
สงสัยวันนี้จะเมนมา
ใช่ไหม
ใช่
ไม่เห็นโมโหเลยแบบนั่งนิ่งคิดแต่ว่าแบบเอางี้ดีไหมว่านะ
ทำไม
ไปโดดแบบว่าโดดนวลเนียเขาสักรอบไหมแล้วก็ปิดคลิปเลย
เอาดิ
สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยถ้าอยากให้เกมคลิปแกล้งครับก็กดไลค์คลิปนี้เยอะหรือว่าแกล้งให้พี่ยักษ์แกล้งอะไรเงี้ยติดตามเลยเฮ้ยตอนนี้มันแอบเข้าไปดูแล้ว ไปเดี๋ยวเข้าไปกัน
เขาล็อกเขาล็อกประตูว่ะ
นะ
เฮ้ยเขาล็อกประตูว่ะ
อะไรพี่ยักษ์
นั่ง
รีบไป
ชิวๆไงนั่งชิวๆ
อ่ะมันจะเข้าเองไม่ลงเกิน
ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายแล้ว
เออ
ถ่ายแล้วก็เรื่องของมึง
แล้วจะล็อกทำไม
อะไรพี่จะล็อกทำไม แบงค์
จะล็อกทำไมอ่ะ
จะล็อกทำไม ไม่ล็อกเนี่ย
ไม่ล็อกอะไรเดี๋ยวเปิดไม่ได้
ดูดิ ดูดิ
เอ้าไอ้ล็อกกุญแจวะ
โอ้ย
ยังเอายังไม่เปิดอีก
แล้วกูจะออกยังไง
เอา
เอา
อย่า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 ฟ้องฟองแล้วฟองแล้ว
โอ ยไม่ใช่แล้ว
เร็วๆดี
เนี่ยบอกไอ้เก็บเอากุญแจมาเปิดดิ
โอ้ยพี่แบงค์
มามาเดี๋ยวสนองให้
เอาเยอะเหมือนเป็นไหนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้ว เอาเพื่อเอาจริง
อะไรเดี๋ยว
ปิดสิปิดสนิทก่อน
เอาไอ้เหี้ยเอ้ยงั้นเอาเงี้ยทุกคน กูมาช่วยแบงค์ก่อนไอ้ตัดเปิดไม่ออกไป
เอา